เราสาวโสดทุกคนนะคะ จงอยู่ด้วยหัวใจ ยืนบนลำแข้งของตัวเองให้ได้ค่ะ ถ้าเรายังไม่เจอคนที่ใช่นะคะ ก็อยู่แบบเชิดเชิดเลิศๆสวยๆไปก่อนค่ะ เอาเวลาที่มีค่าเหล่านั้นมาทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขดีกว่านะคะ
พี่ไบรท์เนี่ยเคยไปทำให้คนคนหนึ่งเสียใจ มันกลายเป็นคำสาปที่ทำให้พี่ไบรท์เนี่ยไม่พบกับเนื้อคู่
เฮ้ย มีตั้ง5 คน คนไหนวะแก
เขาก็เลยมีคำสั่งให้พักงานไบรท์ไปก่อน
คิดออกหรือยังว่าแฟนคนไหน ประถม มัธยม มหาลัย วัยทำงาน หรือว่าหนุ่มใหญ่ใจดี
ซึ่งก็ไม่ได้ใส่ใจจะแก้ดวงอะไรนั่นน่ะ
ไอดอลสาวโสดเลยไม่กล้ากลับไปหาแฟนเก่าอะ คิดซะว่ากลับไปหาความทรงจำดีๆแล้วกัน
เพื่อนหนูอ่ะอ้วนๆดำๆนะคะ
ไปรอหน้าโรงเรียนตอนเย็นๆสิ เดี๋ยวก็เจอ
เฮ้ย ขอ มองไป จะมีใครรักเราจริงเหมือนที่เรารักกันตอนเด็กล่ะ แจ็คยังไม่ลืมไบร์ทนะ
พี่พอเองไง จำพี่ไม่ได้เหรอ
ถูกจบกันเลยอ่ะ ความทรงจำมันแสนหวานสมัยมัธยม
เนี่ยคนนี้แหละคนนี้แหละแฟนเก่าที่พี่ไทยบอกว่าจะไม่เผาผีอ่ะ
หรือสองคนคิดจะกลับมาคบกันอีกเหรอ
เปล่านะครับอาม่า
ไบรท์เป็นแฟนกับผมนะ
มืดมิดไม่เข้ามาทำร้ายในตาของฉันคงมองไม่เห็นเธอ พรุ่งนี้ไม่ว่าสิ่งใดที่ต้องเจอ แค่ขอมีเธออยู่ตรงนี้
คุณไบร์ทครับคุณนี่ครบหลักสูตรสาวไทยเลยครบทุกแนวเลย แต่สุดท้ายทำไมกลายเป็นโสดซะได้
คือเธออยู่ตรงนี้
ฉันยังตัดใจจากเคนไม่ได้นะ ก็เลยหาวิธีนิดๆหน่อยๆอ่ะ เพื่อเอาเคนคืนมาจากเธอให้ได้
เอาเฮ้ยไป สุดยอดเลยอะลงทุนมากเลยเนี่ย
ลงทุนบ้าอะไรยังไม่ตั้งใจให้เป็นแบบนี้
เฮ้ยไป
อยู่ไกลแค่นี้เองคนที่ตามหาที่จริงๆแล้วไม่ไกลสุดปลายฟ้าวันที่มืดมน จนหมดเรี่ยวแรงยังคงมีแสงงดงามจากเธอ